อิงฟ้าโดนบูลลี่ พูดไม่รู้เรื่อง รอบตอบคำถามภาษาอังกฤษแม้ทำเต็มที่แล้ว เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าแฟนนางงามต่างนั่งกันไม่ติดกันเลยทีเดียวสำหรับการประกวด Miss Grand International ปี 2022 ซึ่งเป็นรอบตัดสินแล้วทำเอาหลายคนนั้นลุ้นกันว่าในบรรดาสาวงามจากทั้ง 68 ประเทศนั้น สาวงามจากประเทศไหนจะได้มงไปครอง ซึ่งสาวงามทุกคนต่างสู้กันด้วยความสวยกันอย่างดุเดือดบนเวที แถมยังโดดเด่นชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆ และในที่สุดผลการตัดสินก็ได้ออกมาแล้วว่าอิงฟ้าวราหะตัวแทน Miss Grand Thailand ปี 2022 ก็สามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครอบครอง แม้ว่าจะไม่ได้มงที่ 1 แต่ก็ได้ใจคนทั้งประเทศ แม้ว่าจะจบลงไปแล้วสำหรับการประกวด Miss Grand International ปี 2022 ที่ได้อิซาเบลล่าเมนิน มิสแกรนด์บราซิล เป็นผู้คว้ามงไป แต่อย่างไรก็ตามกลายเป็นว่าหลังจากที่จบการประกวดในครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่เกินความคาดหมายก็คืออิงฟ้าวราหะเลือกที่จะตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษแทนภาษาไทย ซึ่งเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องสงครามที่ต้องใช้ความพร้อมอย่างมาก และอิงฟ้าก็ได้พูดเป็นภาษาอังกฤษ หากแปลเป็นภาษาไทยจะมีใจความว่า ถึงประธานาธิบดีปูติน ทุกสิ่งที่คุณทำนั้นไม่ต่างอะไรจากอสูร คุณสังหารผู้บริสุทธิ์ทำไมคุณคิดอย่างนั้นทำไมคุณทำอย่างนั้น ทุกๆ คนบนโลกสมควรได้รับสันติภาพ ความรัก ความสุข และการเคารพซึ่งกันและกัน เรามาช่วยกันหยุดสงคราม หยุดความรุนแรง หยุดสิ่งเลวร้าย เราสามารถสร้างความรักและทำสิ่งที่ดีกว่าเพื่อโลก สงครามสร้างปัญหาในหลาย ๆ ทางทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และการศึกษา เช่นเดียวกันกับสงครามในปัจจุบันระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ไม่ได้ส่งผลดีกับใคร ซึ่งทำให้ทุกคนทั่วไปต้องกลายมาเป็นผู้ลี้ภัย มีคนต้องตายเพื่อแย่งชิงอำนาจ ความเปลี่ยนแปลงเริ่มได้ที่เรา เพียงแค่เราทุกคนเริ่มหันมาช่วยกัน เริ่มหันมายิ้มให้กัน ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวและยั่งยืน หยุดสงครามตอนนี้และหวังว่ารัสเซียจะหยุดการรุกรานยูเครน อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าอิงฟ้าพยายามอย่างมาก โดยเฉพาะการพูดภาษาอังกฤษ แต่ก็ยังไม่วายมีคนเข้าไปกดดันและแซะอิงฟ้าเจอกระแสดราม่าถล่ม โดยเฉพาะการพูดภาษาอังกฤษที่บางคำฟังไม่รู้เรื่อง ปมไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่สมควรที่จะเข้าไปถึงท็อป 5 คนสุดท้าย แต่ไปไกลถึงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Grand International ปี 2022 จนอิงฟ้าต้องออกมาฟาดกับโพสต์ IG Story เป็นภาพที่มีข้อความภาษาอังกฤษ หากแปลเป็นภาษาไทยจะมีใจความได้ว่า อย่าล้อเลียนคนที่พูดภาษาอังกฤษผิด เพราะว่ามันหมายความว่าพวกเขารู้ภาษาอื่น พร้อมกับเขียนแคปชั่น หากแปลเป็นภาษาไทยจะมีใจความได้ว่า ฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ฉันก็ฝึกฝนและพยายามเพื่อความฝันโดยไม่กลัวที่จะพูดออกมา และฉันก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนาตัวเอง ข้อผิดพลาดในการสื่อสารการพูดคุย สอนให้ฉันเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้น ภาษาไม่ใช่เรื่องน่าอาย และฉันก็ภูมิใจในตัวเองมากๆ